อีกสามวันจะเลือกตั้งแต่ทหารไทยยังต้องเสี่ยงชีวิตปกป้องอธิปไตยคืนความปลอดภัยให้คนชายแดนห้าจังหวัดสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
King-โพธิ์แดงทุกๆท่าน
วันนี้คิงขอพักด่านักการเมืองกันสักวันนะพี่น้องเพราะมีเรื่องความเสียสละของพี่น้องทหารมาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างเพราะหลังจากที่หยุดสู้รบกันมาเดือนเศษและอยู่ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ข่าวสารบ้านเมือง
ก็เทไปเรื่องหาเสียงเลือกตั้งกันหมดเลยทำให้พวกเราชาวไทยอาจไม่ค่อยรับรู้ว่าช่วงนี้แหละยังมีทหารหาญที่เสียสละเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงอันตรายเพื่อทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนแบบไม่ได้พักไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยทีเดียวเพราะต้องการคืนพื้นที่ความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทยตามแนวชายแดนซึ่งครอบคลุมถึงห้าจังหวัดกันเลยนะพวกเราลองนึกภาพตามคิงก่อนนะว่าไอ้ทุ่นระเบิดที่เก็บกู้ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการสู้รบไม่มีการถล่มมันจนแทบสิ้นสภาพจนขอเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นแล้วมันแปลว่าพี่น้องชาวไทยตามแนวชายแดนต้องเสี่ยงอันตรายกันขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยมีแต่ทุ่นระเบิดเต็มพื้นที่ไปหมดและหากสถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างวันนี้มีหรือที่ทหารไทยจะเดินดุยๆเข้าไปเก็บกู้ทุ่นกันได้แบบนี้หากเดินเข้าไปนอกจากต้องระวังเหยียบทุ่นแล้วยังต้องระวังทหารเหม็นพลซุ่มยิงของมันอีกดังนั้นพอหยุดยิงกองบัญชาการกองทัพไทยจึงเร่งให้มีการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นพวกนี้ไงพี่น้องแต่ต่อให้ไม่มีพลซุ่มยิงไม่มีทหารเหม็นมาดักป่วนทหารไทยของเราก็ยังต้องเสี่ยงชีวิตอยู่ดีกว่าจะเดินเข้าไปได้แต่ละก้าวแต่ละเมตรกว่าจะเก็บกู้ทุ่นอย่างระมัดระวังไม่ให้มันเกิดตูมตามขึ้นมาแม่เสี่ยงสุดๆเลยทิ้งสรุปให้ฟังละกันนะว่าทหารไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้ลุยเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วห้าจังหวัดได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วและตราดครอบคลุมพื้นที่หลายอำเภอหลายตำบลล่าสุดเมื่อวานนี้เองกองบัญชาการกองทัพไทยได้แจ้งถึงผลการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านสายโทตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์เปรียบเทียบกันแบบนี้ละกันนะพี่น้องจะได้เข้าใจกันง่ายๆพื้นที่แรกที่เก็บกู้ทุ่นมันใหญ่ประมาณสนามฟุตบอลมาตรฐานรวมกันยี่สิบห้าสนามเลยทหารเขาก็เก็บกู้ไปแล้วถึงยี่สิบสองสนามเหลือพื้นที่ที่ยังมีทุ่นระเบิดอีกสามสนามฟุตบอลแม่ไอสักกะหมาเหม็นมึงวางทุ่นใส่แผ่นดินกูขนาดนี้เลยเหรอวะยังเสือกมาขอรักษาฟรีมาเรียนฟรีอีกไอ้หน้าส้นตีนส่วนพื้นที่ที่สองมีประมาณยี่สิบสี่สนามฟุตบอลรวมกันเก็บกู้ทุ่นไปแล้วประมาณยี่สิบสนามนี่เฉพาะชายแดนบุรีรัมย์นะยังมีอีกหลายตำบลหลายอำเภอของจังหวัดอื่นๆตามแนวชายแดนอีกตอนสู้รบทหารไทยก็เสียสละเอาชีวิตเข้าแลกปกป้องอธิปไตยปกป้องคนไทยขนาดหยุดยิงเขายังต้องเสี่ยงเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปด้วยในที่ขณะนักการเมืองเฮ่เฮ่พรรคการเมืองซั่วๆที่เคยถล่มด้อยค่ากองทัพวันนี้มันมีแค่คำขอโทษ
ช่วง เพื่อ
จากบางคน
และคำลวงแบบปัสสาวะ
ว่าไม่เคยพูดไม่ได้พูด
แถมยังมีไอเชี่ยซูนิโอเทงเต้เคลมเดื ดื้อๆว่าไอ้เหลือก ไอ โอ วิโรจน์ fake news เป็นคนยกมือสนับสนุนให้ไปซื้อเครื่องบินกริปเพนมาหย่อนไข่ใส่ไอ้เหม็น
กิฟเพรนบ้านพ่อมึงสิจ๊ะ
สั่งซื้อระหว่างสู้รบเนี่ยมันจะส่งมาให้มึงเลยเหรอไอ้ห่าคิงขอให้พวกเราไต่ตองกันดีๆนะพี่น้องว่าวันที่แปดกุมภานี้เราจะให้คะแนนเสียงของเราไปกองกับพรรคไหนจะให้ไปกองกับพรรคที่มันเหยียบย่ำกองทัพพี่น้องทหารหาญมาตลอดหลายปีแล้วมาค่อยขอโทษก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะหรือจะให้คะแนนของพวกเราไปกับพรรคที่มีจุดยืนในการปกป้องอธิปไตยซึ่งก็มีอยู่หลายพรรคอยู่นะอันนี้ไปหานโยบายเขาฟังกันเองได้เดี๋ยวจะหาว่าคิงชี้นำอ้ออไอ้พรรคเชียร์ที่ถล่มกองทัพเนี่ยยังมีความเชื่ออีกหลายเรื่องมันจะช่วยเหลือไอ้พวกเขมรด้วยทั้งเรื่องเปิดด่านรับแรงงานเขมรเข้ามาเป็นฐานเสียงมีสิทธิ์เลือกตั้งพวกมันในอนาคตเปิดด่านให้ชนชาติที่เหยียบย่ำธงชาติไทยเข้ามารักษาพยาบาลฟรีเรียนหนังสือฟรีด้วยเงินภาษีของพวกเราแล้วก็จะให้แรงงานเขมรได้สิทธิ์รักษาพยาบาลและสิทธิต่างๆในระบบประกันสังคมอ้าวไอ้เฮ่มาแย่งเงินผู้ประกันตนคนไทยอีกถลุงเงินภาษีของเรารักษาพยาบาลไม่พอพวกแม่มปั๊มลูกกันจนเกิดบนแผ่นดินไทยเราก็ต้องมาเสียค่าสวัสดิการหาเหวให้พวกแม่มอีกแค่นี้คงรู้กันนะว่าอย่าเลือกพรรคสีอะไร
แม่จริงๆเลยเชียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ